วางแผนจับเสือฝ้าย สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รายการสองยามนำเสนอเรื่องวางแผนจับเสือฝ้าย จากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว กาลเวลาผ่านชื่อเสียงเสือซิ่วเริ่มโด่งดังขึ้นทุกทีในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกติดตามทุกขณะ เขาต้องหลบซ่อนตัวอย่างหัวซุกหัวซุนเพราะยึดอุดมคติว่าจะพยายามไม่ปะทะกับตำรวจและทำร้ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองยกเว้นแต่จะอับจนจริงๆพอหมดศัตรูความแค้นที่เคยสุมอกได้มลายไปสิ้น เสือซิ่วต้องดำรงชีพปล้นทรัพย์ชาวบ้านอยู่หลายปี เผชิญกับความลำบากทุกข์เข็ญมากมาย จนกระทั่งกรมตำรวจได้รวบรวมตำรวจที่มีฝีมือดีเยี่ยมมีความทรหดอดทนเป็นพิเศษจัดตั้งเป็นกองปราบปรามพิเศษขึ้นเพื่อปราบปรามโจรผู้ร้ายในภาคกลางโดยเฉพาะ พวกเสือซิ่วก็เลยปะทะด้วยหลายครั้ง แต่พวกโจรชำนาญป่าดีกว่าจึงหลบหนีเอาตัวรอดไปได้ อยู่มาวันหนึ่งเสือซิ่วมันนึกตรึกตรองดูว่ากองปราบปรามพิเศษหน่วยนี้มีฝีมือฉกาจนักหากตนยังเป็นโจรผู้ร้ายอยู่อย่างนี้คงจะต้องสิ้นชื่อและดับชีพไม่วันใดก็วันหนึ่ง จึงได้เรียกสมุนทั้งหมดมาปรึกษากัน โดยอ้างเหตุผลเกลี้ยกล่อมลูกน้องให้เลิกเป็นโจรในบั้นปลายชีวิตจะได้ไม่พบกับกระสุนปืนหรือคุกตาราง บรรดาสมุนเสือซิ่วมิได้เป็นโจรด้วยสันดาน แต่ละคนถูกความจำเป็นบังคับพอมีโอกาสแต่ละคนก็ยอมเชื่อฟังและพากันแยกย้ายกลับสู่ถิ่นของตน สำหรับเสือซิ่วรับอาสาตำรวจปราบโจรบ้านกอไผ่ เนื่องจากชำนาญภูมิประเทศและทันเหลี่ยมโจรทั้งปวงจนกระทั่งการปราบปรามโจรบ้านกอไผ่สำเร็จ ในที่สุดเสือซิ่วก็ได้รับการส่งเสริมให้เป็นตำรวจ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เวลาประมาณตีหนึ่ง เสือเบี้ยกับเสือเผาเจ้าหน้าที่มาถึงป่าหนองชันตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนั้นมีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งประมาณสิบคนกำลังเดินสวนมา เจ้าหน้าที่เกิดความสงสัยบุรุษในยามวิกาลจึงร้องสั่งให้หยุดจะทำการตรวจค้นแต่ฝ่ายตรงข้ามกลับโต้ตอบด้วยการยิงปืนมา สามสี่ นัด ในเวลาเดียวกัน สองเสือได้สะบัดหลุดจากการควบคุมตัวของตำรวจเพื่อวิ่งไปรวมกลุ่มกับคนร้ายแล้วใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้กับเจ้าพนักงาน ปลัดสวิงแหสุนทรสิบตำรวจโทเสวตหนุนภักดีและเจ้าพนักงานถือปืนสแตนทอมสันและคาบายกระจายกำลังยิงโต้ตอบทันทีเวลาผ่านไปห้านาทีเสียงปืนฝ่ายตรงข้ามค่อยๆสงบลงทิ้งไว้แต่ร่างของเสือเบี้ยกับเสือเผาที่พรุนไปด้วยกระสุนทั้งตัว เดือนมีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ พลเอกหลวงชเวงศักดิ์สงครามหรือในช่วงขวัญเชิดได้หวนกลับมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยอีกครั้ง แผนการปราบปรามโจรผู้ร้ายในภาคกลางที่ตนกำหนดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้ถูกนำมาดำเนินการอีกครั้งหนึ่ง พลตำรวจตรีพระพิจารณ์พลกิจยู่เซ็กดุละลัมพะอธิบดีกรมตำรวจได้เรียกประชุมนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรเพื่อวางแผนปราบปรามโจรผู้ร้ายสำคัญในภาคกลางโดยเฉพาะกรณีเกี่ยวกับเสือฝ้ายแห่งสุพรรณบุรี ซึ่งอาจเกิดขึ้นกับบุคคลอื่นได้การติดคุกหรือความตายอาจจะทำให้กระทรวงมหาดไทยเบาใจไปได้วาระหนึ่ง แต่มันไม่ได้หมายความว่าเป็นการแก้ปัญหาใหญ่ พันตำรวจโทสวัสดิ์กันเขตและพันตำรวจโทพระปราบปุริสนับสนุนที่จะให้มีการเจรจาเพื่อสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงมหาดไทยซึ่งมุ่งหมายจะให้โอกาสคนร้ายคิดกลับตัวเป็นคนดีอีกทั้งประหยัดงบประมาณภาษีอากรและชีวิตผู้คนที่จะต้องล้มตายอีก แต่พันตำรวจเอกขุนสมัครพลกิจผู้บังคับการตำรวจภูธรพระตะบองซึ่งปัจจุบันอยู่ในดินแดนเขมรแสดงการคัดค้าน หน้าที่ตำรวจพบเห็นเสือฝ้ายเมื่อใดควรจะจับกุมทันทีไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตาย พันตำรวจตรีขุนอินทรัตน์ภักดีประสูติอินทรัตน์อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งมีคำสั่งให้ย้ายเข้ามาประจำกรมตำรวจกล่าวขึ้นว่าตลอดปีที่ผมมาเป็นผู้บังคับกองอยู่ที่สุพรรณบุรีเสือฝ้ายไม่เคยไปปล้นฆ่าหรือก่อความเดือดร้อนในท้องที่ไหนได้ยินแต่ข่าวสมุนแกไปทำท้องที่อื่นหรือแกอาจจะถูกขโมยชื่อก็ได้ที่โจทย์กันว่าแกปล้นเรือโยงเหนือเดิมบางขึ้นไปความจริงก็ดูเหมือนจะเป็นสมุนคนใดคนหนึ่ง ตามหลักของเสือฝ้ายแล้วแกไม่ทำคนอำเภอเดียวกันเมืองเดียวกัน ต้นเดือนมีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กรมตำรวจมีคำสั่งแต่งตั้งร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งสุวรรณคร เป็นหัวหน้าหน่วยปราบปรามพิเศษประจำจังหวัดอ่างทองโดยตั้งกองอำนวยการอยู่ที่กุฏิตึกวัดนางในธรรมิการามตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองเพื่อคอยสกัดกั้นโจรผู้ร้ายที่หนีมาจากจังหวัดอื่นชาวอำเภอวิเศษชัยชาญมีเลือดนักสู้ของในดอกในทองแก้วแห่งค่ายบางระจันจึงสามารถอยู่กันอย่างสงบสุขทุกคนมีอาชีพเกษตรกรรมเลี้ยงชีพ ฐานะมีกินมีใช้แต่ก็ไม่มีโจรผู้ร้ายกล้ามารุกรานนอกจากแอบมาหลบซ่อนตัวรวมทั้งนำทรัพย์สินที่ได้จากการปล้นมาขายให้กับผู้มีอิทธิพลเช่นกำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน ร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งสุวรรณครมีความเห็นว่าบุคคลเหล่านี้ถึงไม่ได้เป็นโจร แต่ก็มีพฤติกรรมไม่ต่างจากโจร เพราะคอยตั้งตนเป็นผู้รับซื้อของโจร ซึ่งตามตัวบทกฎหมายมีโทษหนักกว่าผู้ลงมือจึงได้ทำการสืบสวนในทางลับจนรวบรวมรายนามผู้ที่กระทำผิดได้จำนวนหนึ่งเริ่มจากกำนันทิเป็นผู้มีอิทธิพลในละแวกบ้านวัดลั่นทมมีฐานะร่ำรวยจากการขายไข่เป็ดทั้งทั้งที่บ้านตนเองไม่เลี้ยงเป็ดสักตัวจึงลงมือสืบสวนจนทราบแน่ชัดในที่สุดกำนันทิได้ถูกยิงเสียชีวิตอย่างลึกลับที่บ้านสารแดงตำบลสารแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองโดยไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ รายต่อไปชาวบ้านเรียกกันว่าลุงนามมีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อยเจ้าของบ้านรายใดเผลอเป็นต้องถูกลุงนามลงมือทันทียามมีเงินพอติดตัวจะไปนอนสูบฝิ่นที่ไหนเทียบต่อมาไม่นานมีผู้ไปพบลุงนามกลายเป็นศพเพราะถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงเข้าที่ศีรษะ ฝ่ายผู้ใหญ่แถวมีหน้าที่ต้องไปติดต่อกับทางราชการจึงมีโอกาสทราบความเคลื่อนไหวของทางราชการ จึงแอบรายงานความเคลื่อนไหวของตำรวจให้พรรคพวกของตนทราบเช่นนำรายชื่อบัญชีดำไปเปิดเผยเพื่อให้ผู้ต้องสงสัยมีโอกาสหลบหนีการจับกุมนานวันเข้าการจับกุมคนร้ายมักคว้าน้ำเหลวอยู่เสมอความทราบถึงร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งในที่สุดก็ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเกิดจากผู้ใหญ่แถวคนเดียวเย็นวันหนึ่งมีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งเดินทางไปบ้านผู้ใหญ่แถวข้างวัดกำแพงขณะนั้นผู้ใหญ่แถวกำลังปีนขึ้นไปเก็บกระบอกตาลอยู่ผู้เป็นหัวหน้าเรียกตัวผู้ใหญ่แถวลงมาพูดคุยกันพอไต่มาถึงพื้นผู้ใหญ่แถวขอเวลาไปแต่งตัวผู้มาเยือนบอกไม่ต้องไปไหนคุยกันคำสองคำก็รู้เรื่องผู้ใหญ่แถวถูกพาตัวออกไปพ้นเขตบ้านเท่านั้นเองเสียงใครคนหนึ่งพูดว่าไอ้แถวมึงตายพร้อมกันนั้นเสียงปืนลูกซองก็ดังขึ้นหนึ่งนัดร่างของผู้ใหญ่แถวหงายพลึงล้มลงจมกองเลือดนอกเขตรั้วบ้าน พ่อเฒ่าแม่เฒ่าชาววิเศษชัยชาญเล่าว่าสมัยที่ผู้กองยอดยิ่งมาประจำอยู่ท้องที่นี้ไม่มีนักเลงอันธพาลไม่มีหัวขโมยวัวควายปล่อยทิ้งไว้ในทุ่งนาข้ามคืนก็ยังไม่หาย ชาวบ้านนอนหลับสนิททุกครัวเรือนไม่ต้องหวาดระแวง ส่วนที่มีข่าวยิงกันตายเกือบทุกวันแต่ละรายล้วนเป็นผู้ทรงอิทธิพลหรือคนเหลือเดนทั้งนั้นชาวบ้านผู้หากินสุจริตพากันยกมือท่วมหัวอนุโมทนากันไปทั่ว ร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ แต่ก็ไม่สามารถกำจัดคนชั่วได้หมดสิ้นเพราะตัวการใหญ่ที่สำคัญอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งได้เดินทางไปขอพบนายประกอบทรัพย์มณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองยุคนั้นเพื่อปรึกษาเกี่ยวกับการปราบปรามโจรผู้ร้ายในเขตภาคกลางหากต้องการให้สงบราบคาบต้องจับตัวการสำคัญให้ได้โดยเฉพาะเสือฝ้ายผู้ทรงอิทธิพลแห่งสุพรรณ แต่ต้องนำตัวมาดำเนินคดีในเขตอ่างทองเพราะการจับตัวเสือฝ้ายส่งให้ทางการสุพรรณบุรีแต่ละครั้งเสือฝ้ายสามารถออกมาลอยนวลได้เสมอ ครั้นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นายประกอบผู้ว่าอ่างทองและร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งเดินทางมาขอเข้าพบรองอำมาตย์เอกขุนธรรมรัตน์ธุรการผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อปรึกษาหารือเรื่องนำตัวเสือฝ้ายไปดำเนินคดีที่จังหวัดอ่างทองเผอิญขุนธรรมรัตน์ธุระมีราชการด่วนต้องเดินทางเข้ากรุงเทพจึงไม่ได้สอบถามถึงรายละเอียดมากนักวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นายจรัสธารีสารผู้ว่าราชการกาญจนบุรีกับขุนนครรัฐเขตผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมกับร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งและร้อยตำรวจเอกเลื่อนบันทรนนทกะผู้กำกับการตำรวจภูธรอ่างทองร่วมเดินทางไปขอพบพันตำรวจโทสวัสดิ์กันเขตผู้อำนวยการกองปราบสุพรรณบุรี ปรากฏว่าท่านเดินทางเข้ากรุงเทพคงเหลืออยู่แต่สิบตำรวจโทพร้อมสุขมากและพรรคพวกรักษาการอยู่จึงบอกไปว่าต้องการพบเสือฝ้ายที่บ้านผู้ใหญ่กุยกิมแซ่เจงที่ตลาดท่าช้างสิบตำรวจโทพร้อมสั่งให้ลูกน้องสองคนไปตามเสือฝ้ายให้มาพบตามคำขอที่บ้านผู้ใหญ่กุยกิม ขณะที่เสือฝ้ายไปถึงหน้าบ้านผู้ใหญ่กุยกิมลูกน้องของสิบตำรวจโทพร้อมที่เป็นผู้นำพาไปบอกให้เสือฝ้ายถอดปืนฝากไว้ก่อนเกรงในตำรวจผู้ใหญ่เกิดความระแวงเสือฝ้ายเชื่อสนิทเดินตัวเปล่าเข้าไปหาเพราะครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เสือฝ้ายพบนายตำรวจใหญ่ส่วนการสนทนาเรื่องอะไรนั้นไม่รู้เพราะไม่ได้อยู่ด้วยแต่พอลงจากบ้านผู้ใหญ่กุยก็เห็นว่าเสือฝ้ายและลูกน้องถูกใส่กุญแจมือถึงท่าน้ำวัดท่าช้างมีชาวบ้านสามคนหาบข้าวสวนทางมาและทักว่าครูจะไปไหนตำรวจที่มากับร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งก็ได้ควบคุมตัวชาวบ้านทั้งสามคนไปด้วย ชาวบ้านเคราะห์ร้ายทั้งสามคนที่ถูกจับไปด้วยครั้งนั้นได้แก่นายเฉลยนายฟักและนายทอน แต่ชาวตลาดท่าช้างพากันขนานนามให้ว่านายใสนายเสือกและนายแสจนติดปากกันมาถึงทุกวันนี้ สำหรับเรื่องเสือฝ้ายไม่มีปืนนั้นชาวเดิมบางที่เกิดทันยุคนั้นได้เล่าว่าวันนั้นครูฝ้ายมีปืนพาราเบลลัมแบบศูนย์แปดขนาดเก้ามมติดตัว โดยไปกับทิดปล้อนคนสนิทไปด้วย สาเหตุที่ทิดปล้อนต้องคอยติดตามเสือฝ้ายอย่างใกล้ชิดเรื่องมีอยู่ว่าเสือฝ้ายเกิดพึงพอใจหลานสาวของแกต้องการตัวไปเป็นเมียน้อยทิดปล้อนจึงต้องคอยสับหลีกไม่ให้บุคคลทั้งสองได้พบกันโดยคอยส่งข่าวความเคลื่อนไหวของเสือฝ้ายให้ทางบ้านหลานสาวทราบตลอดเวลาในที่สุดก็เป็นคราวซวยถูกจับติดร่างแหไปด้วย นางทองใบเพชรชนะภรรยาเสือฝ้ายเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าวันนั้นน่ะแกไม่มีอาวุธอะไรติดตัวไปด้วย เพียงว่าตอนเช้ามีตำรวจสองคนมาบอกว่าผู้บังคับกองสุพรรณต้องการพบแกก็แต่งตัวลงเรือไปแล้วไปเจอทิดปล้อนกลางทางก็ชวนเดินไปด้วยกัน ก็จบตอนสำหรับตอนหน้าพบกับตอนสังหารเสือฝ้ายห้ามพลาดนะครับสำหรับแฟนเพจท่านใดบอกว่าอ่านแล้วงงก็ให้ไปเริ่มอ่านตั้งแต่ต้นเรื่องครับถึงจะเข้าใจ สำหรับตอนนี้ขอมอบพระคาถาเมื่อลอดสะพานหรือราวผ้า ให้ลูบศีรษะว่าคาถาดังนี้ณสยะพุทธังทรงธัมมังทรงสังฆังทรงให้ท่องก่อนจะลอดที่ต่ำทั้งหลายจะทำให้ครูบาอาจารย์อักขระมนตราต่างๆอยู่กับเนื้อตัวไม่ทำให้ของเสื่อม รายการสองยามขอขอบคุณนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียวและขอให้ท่านผู้ติดตามรายการทุกท่านโชคดีมีความสุขอย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ